สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ธนพัฒน์ คนสร้างฝัน จะพามาเมืองบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นก็ พิกัดเพิ่นก็สิอยู่ บ้านหมูนะครับบ้านหมูอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับ คลิปหนึ่ง แต่มื้อนี้ผมสิมาอัปเดตให้เมืองใหม่เด้อครับ พี่น้อง บ้านหลังนี้ก็บ้าน สไตล์โมเดิร์นหลังใหญ่ อลังการครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ลงมือเฮ็ดเองทำเองสร้างเองนะครับ เป็น บ้านของ พ่อใหญ่ผมเองนะครับ บ้านป้าบ้านลุง เด้อครับ พี่น้อง ก็เพิ่นใส่งบไปแล้วเด้อครับ เข้าหลักหกแล้วครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ บ่ได้เร่งบ่ได้รีบอิหยังเด้อครับ พี่น้อง เข้าไปแล้วหลักหกครับ ยิ่งใหญ่อลังการ คือว่าข้างหน้าเสียดเป็น หม่องซ่อมรถนำเด้อครับ พี่น้องเอาหัวหน่อยก็มีเด้อครับ พี่น้อง หัวหน่อยมานอนมานั่งเล่นครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ดูข้างในเด้อครับ พี่น้อง มึงความสวยความงาม ป้ากับลุงเพิ่นก็สร้างอยู่ข้างในอยู่เด้อครับ พี่น้อง มื้อนี้ผมก็เดี๋ยวว่างเลยจะมาถ่ายคลิปให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกันเด้อครับ ครับด้านข้างครับ หน้าต่าง ก็แบบแพงอยู่เด้อครับ หน้าต่าง ครับใหญ่ ใหญ่สวยงามก็ สร้างมาคันแล้วเด้อครับสิมาอัปเดตให้เมืองอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ความสวยความงาม ติดถนนใหญ่เลยครับ พวกนี้เป็นป่ามัน สำปะหลัง นี่สิมีห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่ง มีห้องที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมด้านในนะครับ ครับห้องใหญ่ครับ ห้องก็สิอยู่ประมาณ4 คูณ 4นะครับ พี่น้อง เพิ่นสิได้ปูกระเบื้องแล้วก็ฉาบด้วยครับ ครับห้อง สวยป่ะครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆเขาลักหกแล้วครับ600,000แล้วครับ ก็เสร็จแล้วก็สิประมาณล้านกว่าอยู่ครับพี่น้อง นะครับ ด้านนอก ผมมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมห้องที่สองนะครับ ห้องที่สอง ครับห้องที่สอง ห้องที่สองก็สิอยู่ประมาณ4 คูณ 4เด้อครับ พี่น้อง สวยงาม ยังไม่ได้ฉาบยังไม่ได้ปูกระเบื้อง แต่ว่าก็สวยงามเด้อครับ นี่สิมีหน้าต่าง แล้วก็สิมีห้องน้ำในตัวเด้อครับ ห้องที่สองนี่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัว เดี๋ยวพามาชมห้องน้ำครับ นี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวนี่สิอยู่ประมาณ2 คูณ 2นะครับ พี่น้อง2 คูณ 2เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องที่สามนะครับ ห้องที่สามนะครับ มีสามห้องสามห้องนะครับ สามห้องแล้วก็สี่ห้องนะครับ แต่ข้างหน้าสิเป็นหม่อง ซ่อมรถด้วยครับ อนาคตสิได้ ออกแบบมาเพื่อที่ จะได้ซ่อมรถเพื่อได้เปิดอู่นะครับ นี่ครับห้องนี้ ห้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำในตัวคือกันนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำในตัวคือกัน เพิ่น ก็ เขียนแบบเองออกแบบเองนะครับ ก็ถือว่า เพิ่นเก่งอยู่นะครับลุงเพิ่นออกแบบเอง นะครับ ข้างนอก ข้างนอกก็สิมี บ่อสระ น้ำนะครับ ข้างนอก ห้องนี้สิบรรยากาศดี วิวดีห้องนี้ นี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำสิเป็น นี่แหละครับ2 คูณ 2คือกันนะครับ นี่ครับห้องน้ำ ผมก็สิอาจสิถ่ายบ่ค่อยละเอียดถ่ายเร็วเด้อครับก็ ขออภัยนิดนึงนะครับ คนถ่ายก็ มือใหม่ครับ <laughs> มือใหม่ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาพามาดู อีกห้องหนึ่งนะครับ นี่อีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ก็4 คูณ 4คือกันครับ สวยงาม ห้องนี้ก็ห้องน้ำในตัวคือกันนะครับ พี่น้อง ออกแบบได้สุดยอดเลย สวยงามดี แบบบ่ต้องแย่งห้องน้ำกันเด้อครับ ห้องน้ำในตัวเลยครับ นี่ครับด้านนอก บ้านหลังแรกเพิ่น อันนี้ นี่ครับห้องน้ำในตัวครับ ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามฝีมือ ออกแบบเองสร้างเอง ทำเอง ถือว่าสุดยอดมากครับ ครับพื้นที่ ข้างหลัง พ่อใหญ่เพิ่นสาบอยู่ พื้นที่ข้างหลัง นะครับ สมปูน ก็สิเป็นข้างหลังนะครับนี่คือข้างหลัง ข้างหลังบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ มีต้นเศรษฐี แล้วก็ด้านหลัง ฝั่งโน้นนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นฉาบไปเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านข้างด้วยครับ พามาชมด้านข้าง กับเบิ้ลงบแล้วครับพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้เร่งบ่ได้รีบมันเด้อครับพี่น้อง แดดอยู่เด้อครับ งัวน้อย งัวน้อยครับ นี่ครับด้านข้าง ด้านข้างก็ถือว่าสวยเด้อครับพี่น้อง สวยงาม ด้านข้าง นี่สิเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง สวยงามครับ สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกด้านหนึ่ง พาไปชมอีกด้านหนึ่ง นี่ครับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้เมืองใหม่เด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ